มะนาวช่วยแก้ไอขับเสมหะได้ค่ะ มะนาวเขามีสรรพคุณเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ มีวิตามินซีสูง ทำให้ชุ่มคอนะคะ ก็ช่วยแก้ไอ แล้วก็ขับเสมหะได้ค่ะ เพื่อนๆที่เป็นหวัดก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งค่ะ ก็ใช้มะนาวหนึ่งลูกนะคะ หรือน้ำมะนาวประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือนิดน้อยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้เกลือธรรมดาได้นะคะ มีสุกก็ใช้ดอกเกลือค่ะ แล้วก็คนๆให้ละลายค่ะ เกลือเริ่มละลายเราก็ใส่น้ำอุ่นลงไปนะคะ ประมาณครึ่งถ้วย เพื่อนๆก็จิบเรื่อยๆนะคะ วิธีที่สองนะคะ เข้มข้นมากค่ะ อันนี้ก็เอามะนาวเคี้ยวแก่ๆนะคะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จิ้มเกลือกินนะคะ เวลาเพื่อนๆไอหรือมีเสมหะนะคะ ก็ลองแลนะคะ ได้ผลจริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ